ตัวการ์ตูนนี้มันถึงออกมาได้บอกว่าคนทำงานบอกไม่ได้มีความสุขนะ แต่ถามว่าทำไม มันคือโลกของการปรับตัว ถ้าคุณปรับตัวไม่ได้ คุณก็อยู่ในองค์กรได้ แต่ว่าคุณไม่มีโอกาสเติบโต ลองคิดดูว่าเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในองค์กรแล้วเราไม่เติบโต เราทำงานเหมือนเดิมตลอดเลยนะคะ เราอาจจะได้ปรับเงินเดือนที่ไม่เยอะมากนัก ตำแหน่งก็เหมือนเดิม หน้าที่ความรับผิดชอบเดิมๆ ทุกอย่างเดิมหมดเลย ไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีอะไรท้าทาย อันนี้คือหน้าตาของคนที่บอกว่าถ้าเราไม่มีการปรับตัว แต่พอบอกว่า วันศุกร์เป็นไงคะ ต้องเป็นวันศุกร์บ่าย 3 โมงด้วยนะ ไม่ใช่วันศุกร์เช้านะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะอยู่ในวงจรแบบนี้ในการทำงานนะคะ พร้อมหรือยังที่จะไปหางานที่คุณฝันไว้ บางคนบอกว่าถ้าเรียนจบแล้วเนี่ยจะต้องทำงานที่ตัวเองเรียนมาเลยนะ ไม่ทำอย่างอื่นแล้ว มีนักศึกษาที่อาจารย์เคยสอน พอเขาเรียนจบไปปุ๊บเขาบอกว่าเขาสมัคร HR อย่างเดียวเลย เขาไม่ทำอย่างอื่นเลย เขาใช้เวลาหางานถึง2 ปีเลย ทราบไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลย ถามว่าทำไม 2 ปีที่หายไปตะกี้อาจารย์บอกว่า คุณรู้ไหมว่าเรียนปี 4 ปุ๊บความรู้ 3 ปีที่คุณเรียนมามันหายไปหมดแล้ว แล้วถ้าคุณเว้นช่วงไป2 ปีคุณลองคิดดูแล้วกัน แต่บางครั้งเนี่ยคนเราต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ มันไม่ใช่รายได้ที่คุณจะได้มา มันไม่ใช่งานที่คุณจะได้ทำ แต่มันคือคุณค่าของชีวิตที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หายไปด้วย โอกาสในการปรับตัวโอกาสต่างๆ มากมายที่มันเดินเข้ามาเนี่ย มันหายไปพร้อมกับ2 ปีที่คุณอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน อันนี้คือการเรียนรู้ที่เราเสียโอกาสอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเราทำอะไรได้ เราก็ทำก่อนที่คิดว่าเราน่าจะทำได้ แต่ไม่ใช่งานที่เราฝันไว้ เพราะว่าถ้าเรามีโอกาสเขาบอกว่าความเก่งความรู้ที่มีมันไม่พอเท่ากับโอกาสที่เราได้ ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีโอกาส แล้วยังไงโอกาสจะมาถึงเรา เราก็ต้องไปเจอคนในองค์กรใช่ไหมคะ เดินไปเดินมามีสังคม มีสมาคม มีเพื่อน มีเครือข่าย มี network ไปอบรม ไปเรียนเพิ่มเติม ไปทำอะไรต่อมีอะไร แล้วเราก็จะเจอเครือข่ายที่เราอยากจะเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆ ในระหว่างที่เราทำงานเราก็คิดไปด้วยว่า เอ๊ะ เราจะเดินเข้าไปสู่อาชีพที่เราฝันได้ยังไง แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านเราจะเจอใครไหมคะ เราจะเจอแต่ลายทั้งวันเลยนะ ตาลายไปหมดเลยเนาะ ลายกันน่าดู แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่คนแก่ หน้าตาเราจะแบบมุ่งมั่นกับลายมากนะ ทุกคนจะมีบุคลิกเหมือนกันหมดเลย ถ้ามีการวิจัยจะบอกเลยว่าเราสูญเสียบุคลิกไปหมดเลย เพราะนั่งเผลอไม่ได้เราจะมองแต่จอโทรศัพท์นะคะ มองเพราะว่าแต่มันก็คือถ้ามองโลกในแง่ดีมันคือการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าบางคนถ้าใช้เวลาได้ถูกต้อง ใช้เวลาได้เป็น เราก็จะรู้ว่าเราจะเล่นไลน์เมื่อไหร่ ทุกคนก็ตาลายหน้าลายขาลายลายหมดเลยนะ เพราะว่าเล่นทั้งวัน เที่ยงคืนยังไม่นอนนะคะส่งกันตลอดนะคะบอกว่าเสียงดังสนั่นนะคะต้องปิดเสียงถ้าใครมีสมาคมมีกวนนี่ต้องปิดเลยนะ เพราะว่าทนไม่ไหวนะคะเสียงดังตลอดมีเรื่องคุยกันได้ทั้งคืนนะคะนี่ถ้าเราพร้อมถามว่าอะไรล่ะที่เราพร้อมก่อนอื่นเราต้องถามก่อนว่าสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่องค์กรอยากได้ ตรงกันไหมไม่รู้เราไม่รู้นะวันนี้เรายังไม่รู้ บางคนมีบอกไม่ได้ว่ามีอะไร เคยเจอเพื่อนๆไหมคะที่แบบว่าเรียนเก่งมากเลยพูดไม่รู้เรื่องมีไหม มีไหมคะ พูดแล้วงงงพูดแล้วแบบฟังไปฟังมาเงงเซ็งมากๆอะไรเงี้ยมีไหมคะ มันมีคนเก่งที่พูดไม่รู้เรื่องนะ ซึ่งถามว่าในโลกของการเรียนหนังสือเนี่ยเราเรียนเก่งนะเราได้เกียรตินิยมไปเลยนะแล้วเวลาเรา present งานเรา present เก่งมากเลย แต่คนที่นำเสนอได้เก่งเขาก็จะมีความสามารถในการพูดเก่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ born to be นะมันเป็นการเรียนรู้และการฝึกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรามีวิธีการนำเสนอตัวเองให้องค์กรสนใจแล้วหรือยัง เตรียมหรือยังคะ นักศึกษาเตรียมพร้อมไหมคะ เขาบอกลองไหนลองนำเสนอสิคะถ้าเกิดคุณจะขายของให้เราพันล้านคุณจะขายอะไรบ้างเนี่ยอยู่ในห้องนี้มีอะไรคุณขายหยิบขายได้ทุกอย่างเลย ขายได้ไหม ขายได้ไหมคะ ขายไม่ออกเนาะไม่รู้จะขายอะไร ถ้าเราไปเจอแล้วก็เขาไม่ได้อยากรู้นะว่าเราพูดผิดหรือพูดถูกนะ เขาแค่อยากฟังความคิดเราเท่านั้นเอง สิ่งที่ทุกคนต้องคิดก็คือว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์ เขาไม่ได้อยากรู้นะถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้กำลังสัมภาษณ์ CEO หรือไม่ได้สัมภาษณ์ COO ไม่ได้สัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูง เขาไม่สนใจนะว่าคุณตอบผิดหรือถูกแต่เขาอยากรู้ว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดของคุณเป็นยังไงเขาอยากฟังความคิดคุณพูดอะไรก็ได้ที่มีความคิด พูดแบบ มีครูแบบถ้าเป็นมวยก็เรียกว่าเป็นมวยไม่ใช่มวยวัดถ้าเป็นนักศึกษาก็มีมหาลัยที่จะอยู่พอบอกชื่อมหาลัยโอ้แบบภูมิใจมากตะกี้อาจารย์บอกจบนิด้ามาเหรอจบรสโอ้แต่ถามว่าความคิดเป็นแบบนักศึกษารสไหมเขาก็คงต้องมองตรงนั้นว่าถามว่าเขาอยากฟังว่านักศึกษากำลังคิดอะไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในการที่จะขายตัวเองอันดับแรกคือจะขายของก่อนต้องขายตัวเองก่อน ว่าเราจะขายอะไรกับตำแหน่งงานที่เรากำลังจะสมัครทำไมเลือกเราอะทำไมเราน่าสนใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคบอกว่าคนเรียนเก่งไม่ได้คนที่ได้งานเสมอไปตอนสุดท้ายของ จบภาคนี้ก็บอกว่าคนที่ได้งานไม่ใช่คนที่เรียนเก่ง มันไม่ใช่คำตอบนะคะ บอกวางแผนก่อนก่อนอื่นวิเคราะห์ความสนใจเชื่อว่าทุกคนคงมองแล้วแหละว่าหน้าตาแบบสารรูปแบบเรานี่ชอบอะไรดีเนาะ ชอบอะไรคะ มีคิดว่าคงมีฝันของเราอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าชอบยังไงให้ดูก่อนอาชีพนี้ทำอะไรบ้าง พอสัมภาษณ์เสร็จ ไปต่างจังหวัดด้วยเหรอ ทำเสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอ เสียงจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็ถามว่าพอกลับมาบ้านคุณแม่ถามว่าแล้วแกจะอยู่บ้านทำไม เสาร์อาทิตย์อยากจะอยู่บ้านทำไมคือเราอาจจะมีค่านิยมแบบเดิมๆว่าวันเสาร์อาทิตย์คือวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อะไรที่เป็นประสบการณ์คือการเรียนรู้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้เพราะตอนที่เรามาเรียนหรือว่าตอนที่เราเที่ยวเรานึกว่าเราได้ทำงานตลอดเวลาทำงานในสภาพแวดล้อมแบบไหนเราทนได้ไหมนะคะชั่วโมงการทำงานเหนื่อยไหมแบบพวกเรานี้ต้องเหนื่อยกายไหมคะ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วเขาเรียกว่าถ้าเป็นบูกับเป็นบุญเราเป็นอะไรคะ เราเป็นหน่วยบุญแล้วไม่ต้องบูแล้ว เพราะฉะนั้นนะถามว่าเราพร้อมจะเป็นบุญหรือยังเป็น strategic thinking ขององค์กรหรือยังเราทำอะไรได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะลองดูว่าวิเคราะห์โอกาสเรามีความรู้ความสามารถอะไรบ้างนอกจากตำราที่อาจารย์ให้มา มีอะไรเพิ่มเติมจากนั้นไหมคะ นอกเหนือจากที่ทุกท่านเรียนจบคาดว่าจะเรียนจบในอีกกี่เดือนข้างหน้าคะ อีก3เดือน กี่เดือนคะ หรือไม่แน่ใจ นอกจากปริญญาที่จะได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านอกจากที่จะเรียนจบ ท่านได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะนอกจาก ในมหาลัยในตำราที่พวกเราต้องทำรายงานส่ง บอกโถอาจารย์ขาเรียนแค่นั้นก็จะตายแล้ว ลูกอาจารย์พูดอย่างนั้นเลยนะ คุณแม่ให้เรียนแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วจะลงทะเบียนครบทำไมจะบ้าเหรอมันเหนื่อยนะ เด็กรุ่นใหม่คิดแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเราคิดแบบนี้ได้เมื่อเราเรียนปี1และปี2ถ้าเรียนปริญญาตรีพอเริ่ม3 4นะพอเริ่ม4ครึ่งเป็นไงคะ เริ่มตกใจนะ แต่ถ้าไม่ตกใจเป็นไง เรียนนานไม่ดีนะคะอย่าอยู่นานเพราะว่าจะแก่หน้าแก่กว่าอาจารย์ ผ่านการฝึกอบรมอะไรมาบ้าง บางครั้งเนี่ยการเรียนในมหาลัยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกเรื่องที่เราจะต้องตอบโจทย์องค์กรเราก็น่าจะเดินก้าวเข้าไปหาสถาบันบางที่ที่มันให้ความรู้อะไรกับเราบ้าง นะคะ ถ้าเรามีเพื่อนดี มีคนรอบข้างดี คอยแนะนำคอยช่วยกันส่งเสริมช่วยกันเรียนช่วยกันแสวงหาความรู้ใหม่ๆเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เราจะได้มาตอนที่เราจะเรียนจบพอเราเรียนจบพอดีเราเตรียมความพร้อมพอดีเลยนะคะ มีตำแหน่งงานว่างในอาชีพนี้มากน้อยแค่ไหน อาจารย์ยกตัวอย่างมีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งเขาเรียน HR นะคะแต่ว่าเขาไม่อยากเป็น HR เขาบอกว่าเขาอยากเป็น Audit อาจารย์บอกว่าคุณก็ไปเรียนเขาก็ไปอบรมไปสอบจนกระทั่งเขาได้ audit นะคะเขาสอบได้เลย เขาสอบได้เลยพอเรียนจบปริญญาโทปุ๊บเขาก็ไป audit management audit ก็ได้ ถามว่าเขา audit HR ได้ไหมได้เลยเพราะเขาเรียนมาเขารู้เลย นั่นคือสิ่งที่เรียนไม่ได้เสียไปเพียงแต่ว่าคุณมี certificate ที่จะบอกว่าคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณจบจากมหาลัยนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผนวันนี้ทันไหมคะ เกือบไม่ทันแล้วเนาะไม่ทันแล้วต้องวางตั้งแต่ปีหนึ่งวางตั้งแต่เป็นปริญญาตรีด้วยซ้ำเขาบอกว่าคนเราเหมือนขึ้นต้นไม้นะ ขึ้นต้นไม้เอาต้นอะไรดีคะต้นมะพร้าวต้นหมากก็ได้ ไม่มีกิ่งนะ มันลื่นอะ เคยดูตอนเขาขึ้นต้นมะพร้าวแข่งกันไหมคะมีไหมคะดูไหม เขาต้องเก่งมากๆเลยนะต้องชำนาญมากๆเลยขึ้นปุ๊บมันลื่นลงมาอยู่ที่เดิมเลยอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มหนึ่งตลอดเวลาถ้าบอกว่ามีบางคนทำงานแล้วบอกว่าไม่ชอบอาชีพนี้หนึ่งก็ไม่ชอบสองก็ไม่ชอบสามก็ไม่ชอบ บอกได้เลยว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณชอบ 100% ถ้าคุณชอบได้ 40-50% ก็นับว่าหรูมากดูดีมากเลย แต่สิ่งที่เหลือคือการเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ทำตัวให้ชอบนะคะเพราะว่าถ้าเราจะชอบคือเราต้องอยู่บ้านแล้วก็ทำงานของเราเองซึ่งงานของเราเองเราก็ไม่ชอบบางครั้งธุรกิจครอบครัวเราชอบไหม ไม่ชอบเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เราได้อยู่กับญาติเราได้อยู่กับสภาพแวดล้อมที่เราเห็นทุกวันเลยพออ้าปากพวกเขาเรามองเราเป็นเบบีตลอดเวลา เราอยากอยู่ไหม บางคนก็ไม่อยากทำคุณพ่อก็ไม่อยากให้เราอยู่บ้านเพราะว่าไปเรียนรู้โลกภายนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาโตในองค์กร พนักงานเขาไม่นับถือเราเขาไม่ให้เกียรติเราเขาไม่เชื่อฟังเราเขาไม่เคารพเราเพราะว่าเราไม่มีความรู้ ใบปริญญาไม่ได้บอกว่าเรามีความรู้ในการทำงานมันการที่เราไปเจอโลกภายนอกแล้วกลับเข้ามาเนี่ยทำให้เรายืนด้วยความแข็งแรงทำให้เราทำงานเป็นมากขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าโลกภายนอกทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าอาชีพที่เราจะทำคืออะไร ถ้าเราขึ้นต้นไม้ใหม่เรื่อยๆแล้วลงมาข้างล่างที่ฐานตลอดเวลา30ละ เราก็ยังเริ่มหนึ่งอีก แล้วเมื่อไหร่เราจะขึ้นถึงปลาย เราก็ไปไม่ถึงอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆตรงนั้นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มใหม่ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาทำใจให้ชอบไม่มีอะไรที่เราจะชอบ 100% มีแต่เราต้องปรับตัวให้ชอบนะคะเขาบอกว่า มีวิทยากรท่านหนึ่งพูดไว้นักศึกษาคงเคยได้ยินคุณอะไรนะคะ คุณชื่ออะไรนะคะที่เป็นวิทยากร คุณอะไรคะ บัณฑิตอึ้งรังสีเก่งมากเลยได้ยินแว่วๆมาเขาบอกว่าเขาถามฝรั่งคนหนึ่งเขาจะเดินไปดูโอเปร่าเขาถามว่าเขาไม่ได้อยากเข้าไปดูนะ เขาอยากรู้ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันยืนอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ฝรั่งคนนั้นก็ถาม คนไทยขี้นกตัวเล็กนะคะหน้าตี๋ด้วย เขาก็ ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไปล้างจานไปทำอะไรเยอะแยะเลยถ้าใครได้อ่าน น่าสนใจมากชีวิตน่าสนใจ อันนี้คือสิ่งที่เขาฝันของเขา เขาถามว่าเขาอยากไปยืนตรงนั้นอ่ะ เขาอยากไปยืนได้ยังไง ฝรั่งคนนั้นก็มองด้วยความดูถูกดูแคลนบอกว่า practice and more practice คุณต้องฝึกเท่านั้นแล้วก็ฝึกฝึกแล้วคุณจะได้ยืนตรงนั้น วันหนึ่งที่เขาได้มาออกรายการ Woody Show มั้งคะอาจารย์ก็ฟัง เขาบอกว่าเขาได้มาเป็นวิทยากรงาน เฉลิมฉลอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานที่แสงสีเสียงอยู่ปีนึงนะคะ เขาบอกเขาตายแล้วเขาก็คุ้มมากๆเลย เขามีความรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเขาได้ทำอะไรที่เขาไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงเงินแต่หมายถึงความภาคภูมิใจในชีวิต อันนี้คือสิ่งที่เขาสะสมมาทั้งชีวิต แล้วเขาได้มีโอกาสมายืนตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าคนน้อยมากเลยที่จะได้มายืนตรงนั้น เขาได้มีโอกาสทำเขาบอกว่าคนเราเมื่อ มีความรัก ก็ต้องทำได้ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่รักต้องทำตัวให้รัก อันนี้เป็นคำพูดง่ายๆที่ทุกคนได้ยินบ่อยๆ เมื่อรักแล้วเนี่ยให้เขาบอกว่ามีความสุขที่อยากจะทำอยากจะเรียนรู้อยากจะพัฒนาตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น พรสวรรค์ในตัวเราเนี่ยมีสองพรบอกพรแสวงบวกพรสวรรค์ทุกท่านมีหมดละพรแสวง เพราะว่าถ้าเราไม่มีพรแสวงวันนี้ทุกท่านก็จะไม่คาดอีกข้างหน้าจะเรียนจบอีก 3-4 เดือนข้างหน้า เรามีพรแสวงในตัวเราเอง นั่นหมายถึงว่าเราก็ตั้งใจแสวงหาเพื่อที่จะเรียนรู้ในการทำงาน พรสวรรค์ก็คือว่า ค้นหาให้เจอว่าในตัวเราเนี่ยเรามีพรสวรรค์เรื่องอะไร ทุกท่านทราบไหมคะว่าเรามีความเก่งเรื่องอะไรทราบไหมคะ ทาเลนต์ของเราคืออะไรคะ ไม่แน่ใจ แน่ใจไหมคะ หรือไม่แน่ใจ หรือไม่เคยมองเลย เขาบอกว่าพรสวรรค์ไม่พอนะคะ ต้องเติมด้วยพรแสวงวันนั้นถ้าเรามีพรแสวงเราก็เติมเข้าไป แล้วมันก็จะดูโดดเด่นออกมา แล้วเมื่อมีครบถ้วนแล้วให้เอามาใช้ อย่าลืมใช้นะคะ เพราะถ้าไม่ใช้เขาบอกว่าต้องลับเลื่อยให้คม ถ้าคุณไม่ใช้สิ่งที่คุณมีมันก็คือล้าสมัยนะคะมัน รายได้และโอกาสก้าวหน้าในงานในอาชีพเป็นยังไงบ้าง เคยได้ยินคำว่าศิลปินไหมคะ รักชอบ ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินอะไรรู้แต่ว่ารักและชอบ